ก็หลายคนคาใจครับว่าสลาตันโตโยต้าระยองครับ ย้ายค่ายแล้วหรือเปล่าหรือไปซ้อมที่ไหนหรืออยู่ที่ไหนพอดีมาค่ายจิตรเมืองนนท์เจอเจ้าตัวเลยถามตรงๆเลยดีกว่ายังไงไปมายังไงถึงมาอยู่จิตรเมืองนนท์ได้ครับน้อง
ก็น่าจะซื้อขายแล้วครับ
อืมอืมไอเราเราไม่รู้เรื่องในส่วนนี้ใช่ไหม
อา ครับ เพราะว่าคุยกับหัวหน้าแล้ว
อ่าเราก็มีหน้าที่
คุยอะไรเรียบร้อย
อืมโอเคไหมอยู่จิตรเมืองนนท์
โอเคครับ
บรรยากาศเพื่อนๆในค่ายพี่ๆโอเคเนาะ
ครับ
ว่าร่างกายดีมากเลยเราซ้อมมากี่วันแล้วเนี่ย
โอ้ ผมซ้อมนานแล้วครับตั้งแต่เดือนที่แล้วที่เจอโควิดรอบ
นานแล้วนะ
สอง เลยครับ
อืม
ก็หยุดไปแป๊บหนึ่งครับ มาซ้อมรอรายการ
เห็นว่ามีรายการแล้วด้วยวันที่สามนี้
ใช่ครับวันเสาร์
ที่ไหนครับชกที่ไหนครับน้อง
ตะวันนาครับ
ตะวันนาอ๋อวัวสยามสเตเดียมเจอกับ
ธงสยามครับ
ธงสยาม
ส ศิริลักษณ์มวยไทยครับ
ศิรักษ์มวยไทยเขาเป็นมวยสไตล์ไหนรู้ไหม
ฝีมือครับ มวยซ้ายครับ
ฝีมืออ่ะแล้วเราอ่ะบูดุดัน
สไตล์เดิมเลยครับ
หลังหลังฟอร์มเราไม่ค่อยไม่ค่อยมั่นคงเลยนะ
ใช่ครับ
ลุ่มๆดอนๆแพ้ส่วนใหญ่จะแพ้มากกว่าชัยชนะ
ใช่หยุดด้วยครับ หยุดบ่อยด้วยครับ
เป็นเพราะการฟิตซ้อมด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วพอตอนนี้มาอยู่ในบ้านหลังใหม่แล้วจิตรเมืองนนท์ความพร้อมเป็นไงบ้าง
โอ้ เต็มที่ครับ
เต็มที่เลยหนึ่งเลยสบายใจ
ใช่ครับ
สองคือการฟิตซ้อมดี
ครับ มีคู่ปล้ำคู่ซ้อมดีครับ
อืมบรรยากาศก็อบอุ่นเลยใช่ไหม
ครับผม
ทีนี้เราตั้งเป้ากับเกมการชกวันที่สามนี้ไงบ้างครับ
ก็ เตรียม ๆ แก้ไว้แล้วครับ
เตรียมแก้ไว้แล้วเขาฝีมือเราก็ต้องต้อง
ครับ
ต้องเหนื่อยหน่อยแหละเนาะเพราะว่าเราประเภทเดินบู๊เดินชนอยู่แล้ว
ใช่ครับ แต่สุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้ครับ
อือฮึเดี๋ยวหลงแข้งใช่ไหม
เพราะ ใช่ครับ ซ้ายหนักจริงๆ
ซ้ายเขาหนักเหรอ
ครับดูซ้าย
อืม
ต่อยซ้ายเตะซ้าย
อ๋อเป็นมวยซ้ายก็ค่อนข้างที่จะหนักใจหน่อยเหมือนกัน
ครับ
แต่ว่าเราก็ร้อยเปอร์เซ็นต์ดูเนื้อตัวเดี๋ยวโหเปี้ยเลย
ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วพี่
นะ
ซ้อมนานนะครับ
เอ่อมาซ้อมที่นี่เนี่ยอันนี้เป็นการชกไฟแรกเลยไหมตั้งแต่มาอยู่จิตรเมืองนนท์
ใช่ครับผม
เราใช้สีเสื้อจิตรเมืองนนท์เลยไหมครับตอนนี้สลาตันหรือสลาตันหลายคนพูดผิด
สลาตัน
สลาตันนะโอเคสลาตันนะครับจิตรเมืองนนท์นี่เป็นสีเสื้อใหม่
ครับ ครับผม
และจะประเดิมไฟแรกในวันที่สามเมษายนนี้
ครับ
กับธงสยามศิรักษ์มวยไทย
ครับผม
มั่นใจว่าจะชนะไหม
ผมมั่นใจครับ
มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์
เต็มร้อยแหละครับ
อ่ะฝากแฟนคลับ เอฟ ซี รอเชียร์
ก็ฝากแฟนคลับด้วยครับ ไฟต์นี้ประเดิมสีเสื้อใหม่เต็มที่แน่นอนครับ สลาตัน จิตรเมืองนนท์ครับผม
ครับผมสามเมษายนนี้ครับช่องทางการรับชมก็เพจมวยสด ดอท คอม นะครับติดตามผลงานของสลาตันภายใต้สีเสื้อใหม่ได้ครับวันนี้ต้องขอบคุณน้องมากๆครับผม
ครับผมครับ